อันนี้คือซอยคลอง7หรือว่าเขาเรียกอะไรซอยโลกีป่ะอันนี้
ใช่
นี่คือซอยโลกีนะครับผม สมัยก่อนกลางคืนนี่จะมีคนมายืนกันเต็มไปหมดเลยเขาว่ากันอย่างนั้น ในนี้มันก็จะมีทั้งโรงแรม มีทั้งผับบาร์ ลึกลับบาร์ โรงแรมเดอะสตาร์ แล้วก็โดนจับไปทีนึงแล้วก็ ตำรวจก็คงมาไล่คนหายหมด
ขายที่ดินป่า อู้แต่รถบัสเต็มเลยเนี่ย
รถบัสเหรอ
เออ20 กว่าคันเนี่ย
หลากสีรีสอร์ท24 ชั่วโมง โอ้หลากสีจริงๆด้วย โอ้ตรงข้ามบ้านคน
นั่นดิ
โอ้โหดูกันนี่ จากโกะคาราโอเกะ
อ๋อนี่ไง
ครัวไมเฟรนแสดงว่ากลางคืนก็ยังมีอยู่เนี่ย
เออ
เนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย
เอามาเทเนี่ย
เออ JJ Apartment อ๋อแสดงว่ามันยังมีอยู่
เดี๋ยวเลี้ยวผ่านตรงนี้แล้วไปอยู่ทางตรงอื่นเดียวนะ
ยังคงอยู่ โอ้ตรงนี้
ขายร้านวัสดุก่อสร้างนะ
ใช่
เขาได้นะเขาให้เข้าวะ
เขาไม่อยากเข้า